สองแสนแล้วก็สามแสนนะครับ
บรรยากาศดีนะลูกค้านี่
เชือกประมาณสามแสนครับ
สักสามแสนเนาะเพื่อบาทละ นี่บรรยากาศยามเย็นนะลูกค้ามาถ่ายตอนประมาณเกือบสี่โมงเย็นนะฮะ จะเป็นทุ่งนาและภูเขานะลูกค้า บรรยากาศเลยทีเดียวนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านฮะกับผมเช่นเคยกับเชียงรายขายที่ดินฮะตอนนี้เราอยู่แถวตำบลท่าข้าวเปลือกฮะอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายอยู่แถว บ้านแม่หะหรือบ้านศรียางชุมฮะ ก็ไปดูที่ดินบ้านพร้อมที่ดินนะบ้านนี้ปลูกใหม่นะลูกค้านะปลูกใหม่ยังไม่เสร็จยังสร้างไม่เสร็จนะฮะเจ้าของเลยขายนะลูกค้านะหนึ่งไร่สิบสามตารางวานะฮะเจ็ดแสนบาทนะลูกค้านะ ก็อยู่ในชุมชนเลยนะครับชุมชนบ้านศรียางชุมนะฮะ การเดินทางก็ใช้ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าแปดนะฮะกมที่เจ็ดกับแปดนะลูกค้านะ ก็ตัวนี้ห่างตรงเราใช้ถนนหนึ่งศูนย์เก้าแปดนะฮะตรงไปก็จะเป็นบายพาสนะฮะ ไปบ้านท่าข้าวเปลือกนะฮะแล้วก็บายพาสชลหนึ่งศูนย์หกสามเชียงแสนเชียงรายนะลูกค้านะ ก็อีกไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะเราก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้ฮะ แถวบ้านแม่หะบ้านศรียังชุมนี่ฮะลูกค้า อ่านี่ฮะเราเลี้ยวขวาเข้าไปนะไม่ไกลนะครับประมาณสักหนึ่งกิโลครึ่งนะฮะ อยู่ในช่วงโน้นค้านะฮะ มีไฟฟ้าน้ำประปาครบครันน้องค้าอยู่ติดถนนคอนกรีตนะฮะ ไปทางบ้านผาแตกนะลูกค้าวัดศรียังชุมนี่ฮะ หนึ่งไร่สิบสามตารางวานะลูกค้า ก็ถ้าไอ้ตรงนี้ตรงไปก็จะไป สำนักสงฆ์ลั่วนะหรือ พระธาตุเหล็กไหลนะลูกค้านะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของตำบลท่าข้าวเปลือกนะฮะอำเภอแม่จันนะฮะ แปลงนี้ใกล้เทศบาลตำบลท่าข้าวเปลือกนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้เราผ่านวัดศรียังชุมแล้วลูกค้านะฮะก็เดินทางไปเรื่อยๆนะลูกค้า ไม่ไกลนะฮะ เดี๋ยวก็ถึงจุดหมายปลายทางแปลงนี้อยู่ในชุมชนนะครับห่างจากตัวเมืองแม่จันประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะลูกค้านะไม่ไกลนะครับ การเดินทางมาได้สองรูปแบบนะคือมาเส้น แม่จันเชียงแสนได้นะเลี้ยวเข้ามาทางแยกกิ่วพร้าวนะผ่านถนนหนึ่งศูนย์เก้าแปดหรือ ลูกค้าจะมาทางด้านถนนบายพาสชลหนึ่งศูนย์หกสามเชียงรายเชียงแสนนะฮะแล้วก็ตัดเข้าถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าแปดนะฮะ ประมาณอีกสิบกว่ากิโลเมตรก็จะถึงแปลงนี้นะลูกค้านะ ก็แปลงนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะลูกค้านะก็เจ้าของก็จะขายแล้วเพราะว่าน่าจะเกี่ยวกับหนี้สินหรือเงินทุนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราใกล้ถึงลูกค้านะฮะ เดี๋ยวเข้าซอยนี่อีกนิดหนึ่งนะลูกค้านะ ไม่ไกลนะฮะ ซอยเก้าเนี่ยลูกค้า เลี้ยวเข้าไปประมาณสัก สองร้อยเมตรนะลูกค้านะไม่ไกลนะฮะลูกค้า สำหรับใครมี เงินทุนกำลังทรัพย์นะฮะซื้อแปลงนี้ทิ้งไว้ก็ได้นะลูกค้านะ ซื้อเก็งกำไรนะฮะลูกค้า โครงสร้างยังดีบ้านยังใหม่นะสร้างยังไม่เสร็จแล้วก็ขายนะลูกค้านะ เนี่ยอยู่ซ้ายมือลูกค้านะไม่ไกลนะ อ่าใช่บ้านอยู่ขวามือเนี่ยลูกค้านะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ
อันนี้งามวิวมันงาม
อืม อันนี้ฮะลูกค้าแปลงนี้ฮะ
บ้านแค่เหรออยู่นี่นะ
บ้านใหม่อยู่ลูกค้านะยังสร้างไม่เสร็จนะ วิวสวยนะเป็นที่เนินเนาะวิวทุ่งนาแล้วก็ภูเขา หนึ่งไร่เท่าไหร่นะ
สามครับ
หนึ่งไร่สิบสามตารางวานะลูกค้าไม่ไกลเลี้ยวเข้ามาประมาณสักร้อยกว่าเมตรนะ ติดถนนคอนกรีตเส้นนี้นะ บ้านได้สร้างมาเมื่อละ
สร้างบักเดือนได้สักสี่ห้าเดือนได้ไหม
สี่ห้าเดือนนะ เจ็ดแสนเจ็ดแสนบาทนี่สำหรับแบบแพงเนาะ
ไม่แพง
หนึ่งไร่ที่แทบก็หนึ่งไร่นะลูกค้านะพร้อมโครงสร้างบ้านนะบ้านสวนเนาะ ต่อเติมได้อีกนะ เหตุผลแกไม่ย้ายอยู่กับไผ่ก็
แกย้ายอยู่ที่แกมีที่หลายที่
ตรงน่ะ ที่ตรงก็น่ะ
แนวแนวถึงไหนนี่
ฮะ
อ๋อแนวถึงนี่เนินนี่หมดเลย
ต้นกับติดตรงน่ะ
แกอยู่ที่ที่ที่ทำว่านะพี่ ทำได้เหรอ
อืม
ว่าอะไรทำอะไรปุ่นอ่ะ
อ๋อ แนวรั้วอยู่ตรงที่เสาเสารั้วเนาะ
ผมไม่ใครเนี่ย
ทำอะไร
แปลงนี้ก็ใช้ได้นะลูกค้านะหนึ่งไร่สิบสามตารางวาเจ็ดแสนนะลูกค้านะ โครงสร้างทำไว้หมดแล้วเกือบเสร็จแล้วนะฮะเนี่ย ทำบ้านสวนเนาะ ปรับปรุงนะฮะ บรรยากาศดีนะลูกค้านี่
มีเส้นประมาณสามแสน
สักสามแสนเนาะได้บ้านละ นี่บรรยากาศยามเย็นนะลูกค้ามาถ่ายตอนประมาณเกือบสี่โมงเย็นนะฮะ จะเป็นทุ่งนาและภูเขานะลูกค้า บรรยากาศเลยทีเดียวนะฮะ แกติดแกติดนี่เหรอ
นี่ละเมืองครับว่ามีละเมืองเหรอ
ติดละ
มีละเมือง
ติดนี่นี่นี่
ฮะ
ไปไปดูในบ้านมั้ยเหลืองอยู่
ติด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 นี่แสนกว่าบาทอ่ะ
ติดหนี้แสนกว่าบาทธนาคารนะ มีกี่ห้องนอนนี่
สองห้องนอนเลย สองห้องนอน
อ่ะเราดูในส่วนของตัวบ้านกันนะฮะ อ่าซะ หลังคาก็จะเป็นเมทัลชีตนะลูกค้านะ
ทำดีนะ
ทำดีกันตอนนี้แค่ใส่ฝ้าผูกเบื้องอะอยู่ได้แล้ว
หรือปูกระเบื้องเนาะ
ยกยาได้แล้วเออ
ฝ้าเพดานเนาะเติม
ต้องแสน
อืมเติมฝ้าเพดานก็จบแล้วนะครับ พื้นนี้ก็ให้กรีดไปหนึ่งห้องนะอีก
เราแต่ ภาษาผมเนาะ
อืม
จะไปปลูก
อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องนอนเนาะ
ของห้องนอน
อันนั้นเป็นโรงอยู่นะโรงครัวก็
เนี่ยนั่นแกนอนอ่ะ
อ๋อนั่นบ้านชั่วคราวที่แบ่งปลูกบ้านหลังนี้เนาะ ใส่เหลือฝ้าเพดานอันนี้น่าจะเป็นห้อง ห้องครัวห้องอย่างนี้เนาะ
นี่ในห้องครัว
อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ห้องน้ำ
ทำเมื่อ
นี่เราแค่น่าจะแปลงห้องน้ำนอก
อืมนี่นี่ห้องน้ำ
ก็น่าจะต่อห้องน้ำนอก
อืม ก็ประมาณ หนึ่งสองห้องนอนเนาะ
นอน
หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว ก็นี่เขารอบบ้านนะแปลงนี้ขยายได้นะคะมีอีกด้านข้างนี่อีกแปลงหนึ่งนะฮะสามงานแล้วก็ขายนะลูกค้านะ รู้สึกว่าจะขายห้าแสนหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะ นี่ฮะลูกค้าบรรยากาศดีมากลูกค้า ติดวิวทุ่งนาเนาะติดวิวภูเขา อยู่ในชุมชนนะครับ เราไปดูส่วนของที่เป็นลำเหมืองไป ติดลำเหมืองนะ
ครับเมืองนี้ผม
ตรงตรงน้ำน่ะมันใจเนาะ
นั่นแหละไม่ใช่ที่เราคุยนะ
พื้นนี่อาจจะเทคอนกรีตนิดนึงเนาะ ไม่ไกลจากเทศบาลตำบลท่าข้าวเปลือกนะลูกค้า นี่ส่วนของที่เป็นพื้นที่ว่างของในตัวบ้านนะลูกค้า ติดกับบ้านชุมชนนะฮะชาวบ้านเลยนะฮะ ถือว่าโอเคนะภาพเนาะ
นะ
บ้านสวนเนาะบรรยากาศดี
บ้านสวนมัน ไม่ใช่กว้าง
เนี่ยบรรยากาศภูเขาเนาะเนินนะลูกค้าหายากกว่านะ ที่ประมาณเนี้ยฮะ เนี่ยเห็นวิวท้องนาสวยมากครับ มีน้ำบ่อให้ใช้นะสำหรับการเกษตรเนี่ย ด้านนี้ปลูกพืชก็ได้เนาะ
ก็มีเก็บมีน้ำประปามัน
น้ำประปามีนะลูกค้านะ
ปลาใกล้ๆน้ำประปาเขาบอก
ที่เนินตรงนี้สามารถปลูกผักสวนครัวหรืออะไรเนาะดอกไม้อะไรได้หมดเลย หรือก่อสร้างทำเป็นอะไรก็ได้นะฮะนี่
ติดลำเหมียงเนาะ
อืม สำหรับใครที่ชอบการหาบ้านสวนเนาะ ใกล้ตัวเมืองแม่จันไม่ไกลนะลูกค้า สิบกว่ากิโลเมตรนะฮะจากประมาณสิบห้าสิบหกกิโลเมตรจากแม่จันนะมาตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นผักชะอมที่เจ้าของปลูกทิ้งไว้นะฮะ แล้วก็เห็นวิวนะท้องนาทุ่งนา วิวภูเขาได้หมดเลยฮะ สถานที่ใกล้เคียงก็บ่อน้ำทิพย์กันเลยนะ
เมืองที่กับนี่เหรอวัดที่ไหล
วัดพระธาตุเหล็กไหลหรือสำนักสงฆ์ลั่วเนาะ สถานที่ชื่อดังของตำบลท่าข้าวเปลือกนะครับ ห่างจากถนนหนึ่งศูนย์เก้าแปดเชียงรายเอ้ยไม่ใช่นายอะไรนะท่าข้าวเปลือกกิ่วพร้าวแม่จันนะฮะ ประมาณกิโลเมตรครึ่งนะฮะ มีน้ำหรือไง มาดูว่ามีน้ำ อันนี้น้ำเหมือง อ๋อไม่มีนะไม่มีน้ำเหมืองฮะไอ้ที่เห็นที่มีทำนานี่เขาเจาะบาดาลนะลูกค้า ในวิวทุ่งนาวิวภูเขานะ ปรับปรุงนิดหน่อยก็ได้เลยเนาะบ้านหลังนี้นะ เจ็ดแสนถือว่าไม่แพงนะลูกค้านะ นะฮะ บรรยากาศดีมาก อันนี้ปลูกผักชะอมไว้นะฮะไว้กินนะฮะ ไว้จำหน่าย อันนี้ไม่ได้ปลูกสักอย่างเนาะ
เสียง
แนวเขตก็กล้วยนี่เหรอ
คุยครับ หลามมือที่แม่นหมดนะ
แนวเขตต้นกล้วยนี่ฮะอันนี้ก็เป็น อ๋ออันนี้ก็ขายนะสามงานนะลูกค้านะ นี่รู้สึกว่าจะห้าแสนถ้าขยายได้นะฮะ หนึ่งไร่อ่าสิบสามตารางวาลูกค้า อยู่บ้านศรียังชุมนะตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นที่เนินนะลูกค้านะวิวทุ่งนาภูเขา ได้หมดนะฮะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะฤดูหนาวนะฮะ แกอยู่คนเดียววะ อืม เราดูส่วนของที่เป็นถนนคอนกรีตกันนะฮะ บ่อน้ำมีนะลูกค้านี่ฮะตรงนั้นฮะ บ่อน้ำสำหรับการเกษตรใช้สอยนะฮะ ข้อเสียแปลงนี้นะไม่มีรั้วนะ รั้วกำแพงยังไม่ได้ทำเลยฮะลูกค้าลูกค้าอาจต้องเสียต้นทุนในการทำรั้วนะ หน้ากว้างครับประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรได้นะฮะ ถ้าถนนที่ตรงไปก็เป็นไปสวนยางของลูกของบ้านอ่า ของชาวบ้านนะลูกค้า ไฟฟ้ามีนะลูกค้า ติดถนนคอนกรีตนะครับ น้ำดีตรงนี้น้ำดีขนาดไหน
น้ำครับกินน้ำมันใช้ประปามา
อืม น้ำไม่มีขาดเนาะ
นี่ค่ะ
นี่แท่งน้ำหมู่บ้านเหรอ
น้ำหมู่บ้าน
อืม ก็สนใจเป็นที่ทักมานะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีนะครับ
I could have. I could have. I could have.